วันนี้ผมมี combo โหดๆมาแนะนำครับ combo นี้จะเป็น combo ที่เล่นโถมต้นเกม และจบเกมไวมากๆครับ combo นี้จะมีแวนมีหมิง แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นอลิสนะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้นะครับตอนนี้อลิสเป็น meta อยู่นะ แต่ว่าคนก็เล่นน้อยครับ แล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไปโซโล่เท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบ กดตี้อะไรเงี้ยคนจะชอบหยิบอลิสมากลางกันอลิสกลางเนี่ยมันจะทำให้ป่ารวยครับเพราะว่าอลิสจะเดิน roam ซะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมารับ wave กลาง แต่ว่าป่าต้องเป็นงานหน่อยนะ ต้องมาคอยรับ wave กลางให้อลิสหน่อยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวป้อมกลางมันจะแตกไวข้อเสียของอลิสกลางมีแค่อย่างเดียวครับก็คือเคลียร์ creep ช้าครับที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัวยืนกลางที่โหดมากๆนะครับผมส่วนวิธีการเล่นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูในตัวเกมครับแล้วก็ในเกมนี้เนี่ยผมเอามาเล่นในโหมด championship ก็คือโหมดถ้วยนะครับผมใครที่มีเพื่อนถึง 3 คนขึ้นไปเนี่ยสามารถเล่น combo นี้ได้เลยนะส่วน combo นี้จะมีวิธีการเดินเกมยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมความสนุกในตัวเกมเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่อลิสนะครับผมและโหมดที่เล่นก็จะเป็นโหมด championship นะครับผมเรามาเล่น combo โถมเกมกันครับเกมนี้เนี่ยเราจะใช้ carry เป็นแวนนะครับจริงๆเนี่ย carry เนี่ยจะเป็นคาเฟ่ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมเป็นสจวตก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่อยากให้เป็นคาเฟ่หรือว่าเป็นแวนมากกว่าเพราะว่ามันมี DPS ที่มันมากกว่าสจวตนะครับผมทำไมเราถึงต้องการ damage DPS ครับเพราะว่า damage DPS เนี่ยมันสามารถตีป้อมได้ไวนะครับผมถ้าเกิดเป็นสจวตสจวตมันตีป้อมช้าครับเป็นคาเฟ่เป็นแวนอ่ะมันระเบิดป้อมแป๊บเดียวครับผม ก็ต้นเกมก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับก็พยายามเคลียร์ creep เลนกลางไปก่อนหาเลเวล4เหมือนเดิมนะก็เล่นเหมือน mage เลยนะครับผมแต่พอหลัง4นาทีไปแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นอาโกนี่แล้วตรงนั้นเนี่ยผมจะเริ่มเดินเกมแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเริ่มเดินเกมได้ตั้งแต่เลเวล4นะถ้าเกิดแบบเรามีตี้เรามากับตี้นะครับ combo นี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยไปทำเลน offlane นะเราจะเน้นแบบเลน carry ซะส่วนใหญ่นะครับ อ๋อผมไม่ได้ไอปูตัวนี้ผมก็จะสี่ช้าหน่อย ไม่เป็นไรครับ แล้วป่าเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเป็นมูลาดสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่านั่นแหละมูลาดเขาไม่ได้มากับเรานะถึงแม้ว่าจะมีสัญลักษณ์เหมือนผมแต่ว่าไม่ได้มาเหมือนผมนะทั้งสัญลักษณ์ทั้งฟอนต์เลยคือเหมือนผมเลยนะแบบคือไม่ได้มาด้วยกันนะครับผม ก็ tag creep ป่าไปนะครับผมเพราะว่าป่าเขามา tag กลางเนาะเราต้องการเลเวล4ครับโอเคสวย วิ่งกลับไปกลางครับ แล้วก็ไปเคลียร์ creep กลางเพื่อหาเลเวล4อลิสเนี่ยเป็นตัวที่เปิด fight ดีมากๆนะครับผม skill ulti โซนโหดนะครับ เนี่ยสมมติแบบยูเอจะเดินมาเงี้ยผมจ่าย ulti skill 1ยูเอเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วนะแต่ตอนนี้คือมันยังไม่ถึงหรอกเพราะว่าของผมยังไม่มีนะครับต้องมีพวกอาโกนี่บูมติ๊กก่อน แล้วก็เล่นอลิสเนี่ย skill 1ต้องโยนแม่นๆหน่อยนะครับผมต้องเล็งหน่อยนะ โยนใส่เลย โอ้ย flick หลบทุก skill ตายอยู่ดีครับ ตัวอะไรนะ ไอริเข้าสวยครับผมช็อตนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ยไม่ได้ด้วย ตบได้ blue ไปแทนครับ ลอง stun โป๊ะไม่โดนครับเขาวิ่งไวเกินไป ตรงนี้เดี๋ยวเรารับเลนล่างเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเลนกลางเนี่ยเพื่อนเราเคลียร์ไปแล้ว เราอยู่รอเล่นล่างอีก wave หนึ่งได้นะเดี๋ยวให้มูลาดเคลียร์กลางให้นะครับ มูลาดเราก็จะรวยนะถ้าเล่นแบบนี้ อย่างนี้ได้ป้อมแล้วครับผมในกรณีแบบนี้ก็คือผมจะไม่กลับกลางแล้วเพราะว่า ผมกับแวนเนี่ยสามารถเอาป้อมได้แล้วครับ แล้วไหลต่อได้อีก กด skill 2 boost ให้เพื่อนครับแล้วก็วาง ulti ตายครับผมแบบนี้ไหลแล้วฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ป้อมปะได้ดิ เฮ้ยไม่ได้เลยครับขาดนิดเดียวไม่เป็นไร เราวิ่งไหลไปเอากลางได้นะอลิเตียมี skill 2ครับที่พาเดิน roam ได้โหดมากๆมันวิ่งไวทุกคนแป๊บเดียวเดี๋ยวดูดิวิ่งมาเลนกลางแล้ว รับ creep เลนกลางต่อครับแล้วก็ตีป้อมกลางต่อได้เลยนะ ส่วนผมเนี่ยก็รอขัดคนที่จะเข้ามาล้วงแวน คือเราเล่นเป็นเหมือน mage support อีกหนึ่งตัวนะครับ เกมนี้จะมีหมิงที่คอย support แวนใช่ปะแล้วก็มีผมครับที่คอยแบบ skill ขัดให้นะครับผม combo นี้มันก็เลยจะแบบ มันจะเลี้ยง carry เราอะให้แบบโคตรจะ god นะครับ ผมวาง stun เลยเรียบร้อยครับตาย เจอใบเข้าไปก็เป๋หมดครับผม skill ulti มันสามารถใบได้นะครับแล้วก็ slow ด้วย มันทำให้แวนเนี่ยไล่ตีได้ง่าย ถ้าเกิดผมออกเป็นคาถา slow เองเนี่ยคือมันจะโคตรปวดเลยแหละ stun ไปครับ ไม่โดนไม่เป็นไรครับ ธนาคอตายครับผมตรงนี้แวนไหลป้อมบนต่อ แล้วมีหมิงครับคอยเติมเลือดครับผมไม่ต้องกลัว ส่วนผมเนี่ยสามารถกดเกาะให้ได้แต่ตอนนี้ mana หมดแล้วผมก็ต้องกลับก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนเราน่าจะได้ป้อมบนครับผมโอเคได้ป้อมมาแล้วนะดูดิ4 นาทีป้อมฝั่งตรงข้ามหายไปแล้ว3ป้อมอย่างเวอร์ครับผม เดี๋ยวเรารีบเติมเลือดแล้วก็รีบวิ่งไปหาเพื่อนนะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยมารับเลนกลางนะเพราะว่าเจอป่าเป็นงานครับป่าจะมารับกลางให้ผมอย่างนี้ผมก็เดินกัน3คนฟินๆเลยครับ แล้วเราก็เอาบูได้เลยนะ ไม่รู้ป่าให้ไม่ให้แต่ว่าป่าตายครับผมป่าตายก็เอา blue ให้ผมเลยแล้วกัน ผมจะได้พาเพื่อนเล่นได้ง่ายครับ ชิ้นต่อไปเป็น Boomstick ครับผม ตอนนี้มัน4 นาทีแล้วเราก็ได้เป็นอาโกนี่มาแล้วนะครับ นี่แหละ ขอ item ชิ้นดีชิ้นเดียวคือมี damage แล้วครับ ถ้าทำก็กด2ครับผมแล้วก็วิ่งเข้าไปเนี่ยแล้วก็เข้าไปวาง skill ให้ เนี่ยแล้วก็คอย stun เห็นปะ stun ตัว damage เลยนะครับข้างหลัง เราไม่ต้องไป stun ตัวแรกแทงคือมันตายอยู่แล้วครับมันโดนแวนตี เราไปขัดตัวข้างหลังครับผม อันนี้คือวิธีคิดวิธีจ่าย skill แบบใน fight นะครับ เราไม่ต้องลง skill ใส่ ตัวที่แบบตัวแท้งเสมอไปนะครับผม ไปขัดให้เพื่อนนะครับเสียแข็งครับ แล้วก็รอ ulti นะ ถ้าเกิดแบบจะเข้ามาล้วงเงี้ยเราก็ ulti ขวางให้เลย ยืนซ้อนหลังหน่อยครับผม กด2ครับพาเพื่อนวิ่งออกมา จ่าย ulti เข้าไปครับ ตัวโซนด้วย ulti นะ เราไม่มีแท้งไงเราก็ต้องโซนด้วย skill นะครับผม แบบไล่คนออกไป เราไม่ต้องสนใจกับตัวนาคอสที่เขาวิ่งหนีนะ เราพยายามหา object เก็บแบบเก็บ object อะถ้าเกิดมันมี dark ก็ตี dark ครับ dark สำคัญมาก มาทำให้เราขึ้นบ้านได้ โอเคข้างบนเนี่ยคือน่าจะได้ป้อมแล้วครับเดี๋ยวผม เล่นดึงตรงกลางไว้ครับผม ไม่ให้ creep เนี่ยมันออกไปไกลกว่านี้เนาะแล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยมาเก็บ creep ชุดนี้โอ้ย ต้องวิ่งมาช่วยเพื่อนหน่อยนะ โอ้ไม่ต้องมาก็ได้นะ โซนไว้ มา skill ขัดไปครับแล้วก็กด2ให้เพื่อนวิ่งไวออกไป stun เดี๋ยวเรารอแวนกับหมิงรีเลือดอะไรให้พร้อมแล้วก็กลับมาดันใหม่ ถ้าเกิดเอาชัวร์เนี่ยเรารอตี dark ก็ได้เลยครับ dark ตัวที่8 นาทีอ่ะ เราจะได้ดัน creep 3ทางเข้าก็คือจบ wave นั้นได้เลยนะถ้าในกรณีแบบเนี้ยเพราะว่าเกมเรามา snowball มากๆเลยครับ แวนแบบรวยมากยิงใครแป๊บเดียวตาย ผมให้เลยว่า ยิงไม่น่าจะเกิน3 วิอ่ะคือตาย1ตัวแน่นอน
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เดี๋ยวเราก็เล่นๆป่วนๆไปครับ
ฉันขอบัฟนะ
ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาออกมาเล่นนอกบ้านได้นะครับผม เขาก็ต้องวิ่งกลับไปเติมเลือดนะเพราะว่าเขาไม่พร้อม บูตรงนี้คือมูราดก็ให้ผมแล้วนะ เป็นงานจัดๆว่ะ แบบนี้ผมก็ skill ได้รัวๆ mana ไม่มีวันหมดครับ ได้บูมตีก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นมงกุฎนะครับผมเอามาเร่ง damage นะ เขาจะออกแต่ของ damage เลยนะ เพราะว่าแบบเราต้องการแบบ skill เดียวเลือดหายครึ่งหลอด อันนี้เรารอ เรารอ dark นะครับผม
อลิสจะไปแอบ เธอเป็นคนหานะ
พยายามอย่าไปพลาดนะ combo นี้มันเล่น late game ไม่เก่ง ต้องโถมต้นเกมให้จบนะครับ แต่ว่าเราก็ห้อยตัว late game มาตัวหนึ่งเนาะนั่นก็คือไอรินะครับ แต่ว่าตัวของอาริสเนี่ยก็เหมือนเป็นตัว late game เหมือนกันนะครับ ยิ่ง late ยิ่งเก่งนะตัวนี้ เพราะว่ายิ่งเรา late game พลังเวทเราจะเยอะ เรามีลด cooldown ที่มันมากขึ้น skill เราจะบ่อยขึ้นนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ให้เพื่อนปล่อยน้ำตรงกลางโอเคสวยเลย ดัน creep สวยมากครับ สามทางเข้าแบบนี้จบบ้านแน่นอน คือป้อมมันจะแตกไปแล้วอะตรงกลางอะ ผมต้องคอย skill ใส่พวกตัว damage เขานะ ให้เขาแบบ ไม่ได้จ่าย skill เคลียร์ creep ง่ายๆครับ กด2วิ่งค้ำขึ้นไปครับ แล้วก็จ่ายใส่ตัว damage ครับ เนี่ยประมาณนี้เลย ตันยูเอะ ยูเอะผลัก creep ออกครับ แล้วกดเกาะให้เพื่อนครับ เพื่อให้เพื่อนวิ่งเข้ามา เรียบร้อยครับ จบบ้านแล้วครับผม อย่างไวนะครับ combo นี้แบบ snowball เถื่อนมากนะครับ ผมไปเจอมาใน rank combo เนี่ย แต่ว่า เขาเล่นเป็นคาเฟ่ แต่นี้เราเล่นเป็นแวนครับ แวนก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมก็จบบ้านไวเลยแหละแวนอะ คาเฟ่ก็ จะจบช้ากว่านี้หน่อยนะครับ เพราะว่าแวนเนี่ย damage ต้นเกมมันแรงกว่า แต่ว่าคาเฟ่มันจะเสถียรกว่าตรงที่มันเล่นต้นเกมได้มันเล่น late game ได้นะครับผมแต่ว่าหยิบแวนมาเนี่ย เราต้องบังคับจบต้นเกมหรือว่ากลางเกม late game เราจะแบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ combo คอมโบแวนหมิง แล้วก็อลิสนะครับผมก็ไปลองเล่นดูได้นะสำหรับ combo นี้ใครมีเพื่อนก็ลองชวนเพื่อนมาลองเล่นดูไปเราไปฝึกในโหมดธรรมดาก่อนก็ได้ ฝึกให้แบบ macro เรามันเป๊ะๆหน่อยนะครับผมแล้วเราก็ค่อยมาลงโหมดถ้วยนะครับผมบอกเลยว่าเก็บถ้วยไม่ยากครับสำหรับ combo นี้โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ หรือว่าจะกด donate เข้ามาใครที่ support กันมาก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ